สวัสดีครับท่านผู้ชม ไปกันต่อกับเซียนหลิม โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายก่อนหวยออก จัดชุดสามตัวบนให้ซะหน่อยท่านผู้ชม มาดูกัน ว่าจะมาไหมท่านผู้ชม พร้อมวิธีคิดวิธีคำนวณ ทำตามได้เลย เอา ไปกันต่อไม่พูดพร่ำทำเพลง เริ่มจาก ชุดนี้ก่อนละกันนอ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนนำหลักพัน ก็คือห้า เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนเลยนี่ขีดหนึ่งครั้งก็คือบวกหนึ่งขีดสองครั้งคือบวกสองขีดหนึ่งครั้งคือบวกหนึ่งขีดสองครั้งคือบวกสองตัวนี้คูณเจ็ดตัวนี้บวกสองสอง ไม่ใช่สิบเอ็ดเด้อขีดสองครั้งเนี่ยอ้าว ไปกันต่อไปกันต่อ ตามที่ขีดไว้คือหลักพันก็คือห้า บวกกับห้าบวกกันสองครั้งก็ได้ศูนย์ สี่ บวกอีกสี่ ก็จะได้เท่ากับ ห้าบวกศูนย์ได้ห้าบวกสี่เป็นเก้า ไปกันต่อ ห้า บวกกันสองครั้งก็คือ ห้าสองเป็นสิบก็ได้ศูนย์ ชุดนี้จะเป็นคูณเจ็ดเด้อ สี่คูณเจ็ดสี่เจ็ด ยี่สิบแปดก็คือเอาแปดมา สี่สองก็เป็นแปดก็คือบวกแปด และบวกค่าคงที่คือหนึ่ง ก็คือบวกหนึ่งก็จะได้เท่ากับ แปดบวกแปดสิบหกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด ก็จะได้เจ็ด ถัดมา ห้าบวกหนึ่งก็คือห้าก็คือได้ห้า ห้าบวกสองก็ได้สิบก็คือศูนย์ มาดู เลขท้ายสองตัวเด้อนี่ ชุดนี้จะคำนวณที่เลขท้ายสองตัวด้วยก็คือเอาหลักสิบของเลขท้ายสองตัวคูณสองก็คือแปดสองก็สิบหกก็จะได้หก ก็บวกแปดไปที่ค่าคงที่ก็คือได้ ก็จะได้เท่ากับห้าบวกหกเป็นสิบหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า ก็คือได้เก้า มาดู หวยที่ออก ถัดมาเด้อก็คือเข้าอยู่ที่สามตัวนี่ เก้าเจ็ดเก้า สูตรสามตัวบนเด้อท่านผู้ชมที่เซียนหลิมนำเสนอ ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่องวดถัดมา เอา ห้า บวกกับเก้า บวกกันสองครั้งเก้าสองสิบแปดก็คือได้แปด เจ็ดบวกหนึ่งครั้งก็คือเจ็ด นำมาบวกกันห้าบวกแปดได้สิบสามบวกอีกสาม สามไปบวกกับเจ็ดเป็นศูนย์เป็นสิบก็คือศูนย์ ถัดมา เก้าคูณสองก็คือสิบแปด เจ็ดคูณเจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าก็คือเก้า เก้าสองก็คือสิบแปดก็คือแปด บวกค่าคงที่ก็คือหนึ่ง แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด ก็คือเจ็ดไปบวกกับแปด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้าบวกอีกหนึ่งเป็นหก ได้เท่ากับหก ถัดมาท่านผู้ชมถัดมาห้า บวกกับเก้าสองสิบแปดก็คือแปด นำสิบล่างคูณสองเข้าไปหกสองสิบสองก็คือสอง บวกแปดค่าคงที่ นำมาบวกกันห้าบวกแปดเป็นสามเป็นสิบสามก็คือสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสามก็คือสาม หวยที่ออกหวยที่ออกบน ตรงๆไม่มีกลับศูนย์หก สาม ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อกับเซียนหลิม ถัดมางวดถัดมานำมาบวกเหมือนเดิม หนึ่ง บวกด้วยสาม คูณสองหรือบวกกันสองครั้งก็คือสามสองเป็นหก และนำมาบวกเก้า ก็จะได้เท่ากับหนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้สิบหกก็คือหก ถัดมาถัดมาสามคูณสองก็ได้หก เก้าไปคูณกับเจ็ด เก้าเจ็ดหกสิบสามก็คือสาม ห้าคูณสองก็ได้สิบก็คือศูนย์บวกหนึ่งค่าคงที่ ก็จะได้เท่ากับหกบวกสามเป็นเก้าบวกอีกหนึ่งเป็นศูนย์ ถัดมาหนึ่งบวก สามคูณกันสองครั้งก็สามสองเป็นหก บวกเก้า บวกหลักสิบคูณสอง สิบท้ายคูณสอง สองสี่เป็นแปด บวกแปดค่าคงที่ได้เท่ากับ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกก็คือหก นำหกมาบวกกับแปดเป็นสิบสี่ได้สี่ สี่บวกแปดเป็น อือหือสี่บวกแปด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ หนึ่ง สามสองเป็นหกเก้าสองสิบแปดโอ้ผิดจุดผิดจุด เก้าสองสิบ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเซียนหลิมตาลายแล้วเนี่ย หนึ่ง สามสองเป็นหก เก้าสองไอ้เก้าหนึ่งเป็นเก้า ตาลายแล้วตาลายแล้ว สูตรว่าทำไมพลาดจุดนี้อ้าว เซียนหลิมเบอร์ไปแล้วเซียนหลิมเบอร์ไปแล้วเอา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 ขออภัยได้หลายท่านผู้ชม ชุดนี้ไม่ได้มันนำมาคำนวณด้วยนี่เห็นบ่ ทำไปทำมาก็ผิดเนาะไม่ว่ากันไม่ว่ากัน เนี่ยเก้าไม่ได้นำมาคำนวณเด้อ ทุกทุกสูตรทุกจุดเด้อเนี่ยเห็นบ่ ไม่ได้นำมาคำนวณแต่ตัวนี้เซียนหลิมขีดผิดก็เลยนำมาคำนวณทำให้ผิดพลาด ทำให้ผิดพลาดไม่ว่ากันไม่ว่ากัน จะได้หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าห้าบวกแปดเป็นสาม หวยที่ออกหวยที่ออกหวยที่ออก หก ศูนย์สามตรงๆนะท่านผู้ชม ตรงตรงสามตัวตรงชอบไม่ชอบชอบก็จัดไม่ชอบก็ไม่ว่ากันอ่ะไปกันต่องวดปัจจุบัน งวดปัจจุบัน สาม บวกด้วยหกคูณสองได้สองสิบสองก็คือสอง ศูนย์ก็คือศูนย์ ก็จะได้เท่ากับสามบวกสองเป็นห้า แล้วก็ถัดมา หกสองสิบสองก็คือได้สอง ดูตามนี้เด้อท่านผู้ชม ศูนย์คูณเจ็ดก็จะได้ศูนย์ แล้วสามคูณสองก็จะได้หก และบวกค่าคงที่คือหนึ่ง สองบวกหกเป็นแปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้า มาดูกันว่ามันจะมาตัวไหนเด้อ อ้าว ถัดมาสาม มาบวกกับ หก คูณสองก็ได้สิบสอง ที่ผ่านมาเซียนหลิมขีดผิดตรงนี้เด้อขออภัยด้วยขออภัยท่านผู้ชม ขออภัยนำมาบวกตรงนี้ก็เลยคือคือมันผิดเนาะ เอาไปกันต่อสิบล่าง คูณสองเจ็ดสองสิบสี่ บวกแปดค่าคงที่ สามบวกสองเป็นห้าบวก ห้าบวกสี่เป็นเก้าเก้าบวกแปดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดก็จะได้เจ็ด อ่ะท่านผู้ชม มาดูกันมาดูกัน น่ามาไหมน่าสนใจไหม ได้ห้าเก้า เจ็ดท่านผู้ชม ว่าจังใด สิเป็นจังใดเดี๋ยวเขียนใส่กระดาษอีกแผ่นหนึ่งก่อนมันมันมันจบหน้ากระดาษพอดีเด้อท่านผู้ชมเนาะ ไปกันต่อไปกันต่อกับเซียนหลิมชุดสามตัวบน อ้าว ชุด สาม ตัว บน ห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดเม็ดเดียวแค่นแค่น ท่านผู้ชมดูเด้อ ดูจากที่ผ่านมา ก็ไม่ต้องกลับไม่ต้องหมุน เข้ากันตรงๆ มาดูว่านี้จะผ่านไหมที่ผ่านบ่ ตามต่อ ลงวันที่ สิบหก ศูนย์สาม หกเจ็ด ฟันก่อนหวยออกเด้อท่านผู้ชมเนี่ย จัดให้ก่อนหวยออก ถ้าชอบก็จัดไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน สองตัวก็ติดไว้หน่อยละกันไม่ว่ากันเนาะท่านผู้ชม ถ้าชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านถ้าชอบมากๆก็กดติดตามให้หน่อยก็แล้วกันเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ